สวัสดีครับ ผมนายธาริต สีหามาตร รหัสนักศึกษา หก เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของ ทรี ดี Sketch ใน อี พี ที่ สิบห้า นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้ อ่าลำดับแรกนะครับเราจะ
น่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการเชื่อใจ
สร้าง
แล้วทำไมไอ้ซินมันอยู่คนเดียววะไม่มีใครรักมึงความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่าแย่สุดในชีวิตผมแล้ว
เอ่อ ไลน์นะครับโอเค สร้างหน้า top plane นะครับโอเค
ตอน ตัวเอง ตอนนั้นจำได้ว่า มองอนาคตไม่เห็นเลยนะตอนผมอ่านรู้สึกว่าทรมานผลกระทบชีวิตผมแต่ว่าพอมาเจอ คนใหม่ใครก็แล้วแต่ เจอเพื่อนใหม่ ได้เปิดใจ ช่วยพี่เช่าที่สุดในชีวิตด้วยทำไมเราเก็บน้องสาวเป็นความลับตลอดวะผู้ชมเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะว่าผมมีน้องสาวพิเศษที่ทำไมฉัน ทำอย่างกับน้องสาววะน้องสาวฉันผิดอะไรทำไมฉันต้องมาอายน้องสาวแล้วจะต้องแคร์อะไรกับสายตาคนอื่น
ทำไมคุยเรื่องนี้เหมือนน้ำตาจะไหล
อ่าโอเคครับ
If you don't like go
เราใช้ Smart Division นะครับกำหนดนะครับ
whatever is possible
สามสิบนะครับจุดนี้
you don't set up
โอเคครับ
เวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับกดสิกดนะ ขอเนี่ย กดหน่อย กดนะครับ
มีร้อย
กินทั้งวันกินจุกจิกจัดการด้วยโปรตีนพืชวันโดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่อัดแน่นไปด้วยโปรตีนจากพืชถึง
มีเก้าสิบ โอเค
ห้า ชนิด อิ่มท้องนาน เพียงแค่ฉีกซองและผสมน้ำเริ่มต้นสุขภาพดีได้แล้ววันนี้ที่
จุดนี้รัศมี สี่สิบห้านะครับโอเค
ไลน์แอดวันโดไทยแลนด์
ต่อไปครับใช้ในส่วนของ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ อ่ะพอดีผมขอแนะนำตัวได้ไหมครับทีมงานก็กลับมาครับผม
ได้ครับ ครับ
เก้าสิบ
ดูที่แบบว่า มันมันล้นเหมือนในคลิปเลยอะ เป็นคนแบบนี้ตลอดนะหรือว่าแบบต้องจ้องเท่านั้นหรือยังไงหรือต้องแบบเป็นอย่างนี้แบบที่บ้าน
โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราจะ extrude ขึ้นมา
อ่าจริงๆมันจะเป็นสอง part ครับจริงๆผมเป็นคนที่
จุดนี้ก่อนนะครับจุดนี้ extrude ขึ้นมา สามสิบครับ
เจอผู้คนเจอเพื่อนๆหรือเจอแฟนคลับเนี่ยก็จะ
เออ
energy นี้ตลอด
เออ
แต่ว่าถ้ากลับบ้าน
เออ
อยู่คนเดียวก็จะไม่พูดสักคำเลยครับนิ่งเลย
นิ่งเลย
สมาธิเลยใช่ใช่
เออ
ก็คือเหมือนฟื้นเหมือนทุกวันต้อง refresh ใหม่ครับเพื่อจะได้
โอเคครับแล้ว
energy ตรงเนี้ย
ตอนเช้าตื่นมาทำอะไรให้มัน
ก็
ให้มันให้มัน boost ตัวเองขึ้นมา
ทุกวันนี้ผมฟังฟัง
จุดนี้
ฟังธรรมะ
ฟังธรรมะ
ภาษาไทย จริงเหรอ
ครับผมผมก็งงกับ
จุดนี้สูงเก้าสิบครับ
ตัวของผมจริงๆทุกวันนี้
เออ
ว่าเฮ้ย ผมเป็นคนเกาหลีนี่หว่าต้องฟังธรรมะภาษาไทยได้ไงวะ
เออ
นางทิตันนี เออเวทนาสัญญาสังขารนี่จะเข้าใจได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนคุณเข้าถึงขันธ์ห้าแล้วเหรอ
โอเคครับ
อาขันธ์ห้าผมเข้าใจครับเข้าใจความหมายครับขันธ์
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ครับว่าไง
ด้วยเรียน เรียนของไหนอ่ะ
เรียนอะไรครับเพื่อน
นสทเนี่ย
หมายถึงอะไรครับ
ไม่เนี่ยเราทักไปถามอาจารย์เอ้ยครูที่สุดว่าจะเรียนสิบวัน แล้วแกให้แกให้เลือกเลยแกส่งมามีมีกลุ่มวันพุธที่ท่าแซะ กลุ่มรอรอส่วนสีเดือนตุลา กลุ่มวสทชุมพรเดือน สิงหา ยี่สิบถึงสองตุลา
น่าจะตุลาไหมอะตุลาเราปิดเทอมปะ ตุลาเราปิดเทอมปะ
ตุลา เราสอบยี่สิบแม่ด้วย
อ่าช่วงนั้นแหละ แล้วก็ ลาลาไปก็ได้ลาวันสองวันไม่เป็นไรลาสอบ
อ๋อ
ลาสอบไม่กี่วันไม่เป็นไร
หมายถึง แล้วโดของอันไหนวะกลุ่มไหนวะ
เรา ไม่รู้อ่ะน่าจะกลุ่ม เดือนตุลานั่นแหละมั้ง เพราะว่าเดือนเดือนตุลามีอันเดียวใช่ไหม
อะไรกลุ่มโรงเรียนสวนศรี
ตอนสี่อ๋อ ตอนสี่ก็ได้นะ แล้วแต่ทำแต่ว่าเราเราน่าจะเดือนตุลา
แต่โดยถ้าสวนสีไม่รู้เขาเรียนหลังสวนนะ
ตอนสี ไม่นะมันต้องเรียนที่ค่ายนะ หรือว่าไง
เรียนที่ค่ายหมดสิบวัน
ใช่มันต้องเรียนที่ค่ายชุมพรมันมีแค่ที่ค่ายที่เดียว
อ๋อ โดบอกว่า ลาสองวันนั้นคือ
ลาไปสอบอย่างเดียว
วันที่เรา ลาไปสอบใช่ไหมโด
ใช่ใช่ ลาได้มันลาได้มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น แค่มันต้องไปอ่าเข้าค่าย
อ๋อ ภาคสนาม
อืมใช่
ภาคสนามอย่างเดียวใช่ไหมต้องไป
เอาสนามขาดไม่ได้
แต่ว่าลา สิบวันนี้
มาบ้านี่ลา
<laughs> ลาสิบวันก็ไม่น่าได้เรียน
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยแต่ ก็ไม่รู้ว่าเราจะ เลือกกลุ่มท่าเซะหรือว่านั้นน่ะ
ถามเพื่อนปีสามดูดิ
ถามว่าไงลูก
ถามว่าเออเนี่ย เพื่อนลงกลุ่มไหนกันหรือว่าลงสิบวันถ้าถ้าลง ถ้าลงสิบวันหรือว่าลงเป็นวันทุกวันพุธถ้าทุกวันพุธเราว่าไม่ไหวหรอกไปสิบวันทีเดียวดีกว่าง่ายกว่า
อ๋อ
สำหรับพัมนะได้จะวันวันพุธทีเดียวง่ายกว่า
อะไรนะลูก
สำหรับพัมอ่ะเราว่าเอ้ยสำหรับพัมเราว่าไป ไปแบบทีเดียวดีกว่าไม่ต้องไป
สิบสิบวันดีกว่า
ใช่สิบวันดีกว่า
โอเคนั้นเราลงของสวนสีใช่ไหมเอ้ยนะโด
อ่าตัวสิ
โอเคโอเคโอเค ขอบใจมากโด
โอเคครับ
ครับผม
มาก
อินมากครับผม
คุณเกิดที่
ประเทศไทยครับผม
อ่าก็ก็คนไทยนี่แหละ
ไม่ใช่ครับเกิดไทยผมขั้นตอนทั้งหมดไทย
แต่แต่ทำไมมีสำเนียงเกาหลีเกาหลี
อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่ผมเด็กเนี่ยเรียนภาษาไทยเกาหลีอังกฤษพร้อมกัน
อ่า
ก็เลยสามภาษาเนี่ยจะไม่ค่อย
นี้สามสิบ
perfect เท่าไหร่
I see. So you can speak
Yeah, I can speak English but not as good as Thai maybe.
And not as good as Korean too.
Uh yeah, something like that.
We have the same problem.
Oh really?
จ ริงๆไม่ใช่พี่พี่บางคนพบว่าพี่ไม่เก่งทั้งสองภาษาเลยตอนนี้
But but your English is โอ้
เพราะว่าถ้าจะเอาแบบคำยากๆเนี่ยนะ
ครับ
พี่ทำไม่เจอ
จริงๆคล้ายๆกัน
In English and Thai แล้วพี่นึกว่าพี่มีมาแค่คนเดียว
Yeah. อ่า
แล้วพี่ก็เลยค้นพบว่าคนที่เรียนหลายภาษาเนี่ย
ครับ
พี่คิดว่าถ้าเรานั่งคุยกันอยู่แล้วแบบไม่ได้ออกรายการเรานั่งพูดภาษาไทยเนี่ย we would mix everything
ใช่ผมว่า
ผสมกันใช่ไหม
อืมจุดนี้จุดนี้
ผสมอังกฤษไทย
แล้วพี่พูดเกาหลีด้วยพี่ก็คงผสมเกาหลีไปด้วย
สี่สิบห้าองศานะครับ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเราจะมี
ใช่
community ที่เรารู้สึกโอเค
ใช่
เพราะว่าเขาจะเข้าใจเรา
จริง
ดังนั้นพี่จะอึดอัดเวลาสมมติพี่ต้องคุยแต่ภาษาไทยอย่างเดียวหรือภาษาอังกฤษอย่างเดียวเพราะคนเข้าใจว่าพี่พูดภาษาอังกฤษเก่งแต่เวลาพี่ไปต่างประเทศแล้วต้องพูดต่อเนื่องเนี่ยพี่รู้สึกติดติดตรงที่ว่าบางคำมันต้องเป็นไทยอ่ะ
อ่าเข้าใจ
คุณเข้าใจป่ะ
ใช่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 
คุณเข้าใจป่ะเออเออดังนั้นเราเรามีพี่ว่ามีคนเป็นล้านในโลกนี้ที่เป็นปัญหาเดียวกัน แต่อย่าคิดว่ามันเป็นปัญหา
ครับ
คิดว่ามันเป็นความพิเศษ
เรื่องความพิเศษใช่
It's special.
ใช่
It's it's very special.
คือว่าภาษาไทยมันมีความหมายที่ลึกกว่านะภาษา
นี่ครับใช้
ใช่
อะไร
Up to Surface
ก็
ใช่
นะครับ
เลยแบบใช้ด้วยกันแล้วเหมือนเราพูดได้แบบ detail ขึ้นอะไร
เออและเวลาด่านี่ภาษาไทยนี่สนุกที่สุด
ใช่ครับอันนี้ยอมรับ
เกาหลีไทยอังกฤษถ้าเวลาด่าในภาษาไทยจะมันสุดใช่ไหม
ภาษาไทยบานสุดเพราะว่ามันสามารถเชื่อมโยงได้ใช่ศิลปะครับผม
โอเคก็ เสร็จแล้วนะครับ
ใช่
มันคือศิลปะแต่มันพูด
motion ดูครับ
ผมมองว่ามันภาษาไทยเนี่ยเท่าที่ผมฟังมานะมีความแบบตลกนิดหนึ่ง
เออเออ
เขาจะชอบด่าแบบมันมันตลกอะสร้างคำประโยคตลกตลกอะ
อ่า อ่า
แต่เกาหลีจะค่อนข้างหยาบคาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้าง
มันจะดุมันจะดุเลย
ดุด้วยหยาบคายด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่
โอเคครับต่อไปนะครับ
เออ
ที่ไทยจะมีความแบบ
มันต้อง
กวน
ไปที่โมเดลครับ
สนุกสนาน
เออ
แล้วก็ไปที่ Save As นะครับ
ใช่เพราะจริงๆถ้าเราด่าใครว่าไอ้ควายอย่างเงี้ย
เออ
อเมริกาก็ buffalo เกาหลีก็ฟูอะไรอย่างเงี้ยเราไอ้ไม่หยาบเลยใช่ไหมไอ้ที่ไทยมองว่าหยาบเดี๋ยวมันมันก็มันก็
เออไม่ใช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 ่
interesting ดี
เออเออเอออันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเพราะภาษาไทยของเราเนี่ยถึงแม้จะด่าเนี่ย
ใช่ ครับ
มันก็มันก็มีความอมยิ้ม
โอเคครับ ต้อง
อยู่ในนั้นถ้าถ้าคุณเป็นนักภาษาศาสตร์
ไปที่กระดาษของเราที่เราสร้างขึ้นมานะ
คุณทำคอนเทนต์ให้เด็กเยอะมากเด็กดูเยอะมากต้องระวังไหม
เยอะมากครับ ระวังครับระวังตอนแรกอะไม่ค่อยระวังนะตอนแรกจริงๆผมหยาบคายพูดคำหยาบแต่แบบอ่าหลังๆก็จริงๆแม่ผมอะบอกผม จัง
เขาบอกว่าอย่าเล่นเกมเยอะเห็นไหมคอมมันช้ามาเล่นเกมมันเนี่ยอะไร
จะตั้งใจทำงานนะ เฮ้ยคอมเก่า
เล่นเกมเลย
เล่นขนาดนี้ใครจะไปเล่นเกม น้ำสมัยสะท้อนแสงสวย โอ้ยคอมไม่แรงเลย โอ้สุดยอดเลย โอ้
ไก่ย่าง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านใจกล้า ก็ผมได้บอกเลยคิดว่าสุดละจะเดินทางมารอบนี้ผมกลับมาทำต่อความจำเป็นนะครับผม ตัวนี้ผมจะคนกับคอมที่ทำงานมาตลอดสองปีนะซื้อเครื่องใหม่วันนี้ผมจะมาซื้อคอมใหม่ก็งบประมาณกะไว้ซื้อก็ประมาณล้านหนึ่งคอมใหม่ ถามว่าไอ้คอมที่ใช้อยู่เนี่ยหลายคนบอกเอ้ยคอมพี่โคตรแรงเลยตั้งแต่คลิปพ่อบ้าน อี พี จะบอกว่ามันเคยแรงเมื่อสองปีที่แล้วนะตอนนี้มันไม่แรงแล้วนะผมไม่เชื่อแต่ผมพิสูจน์ได้ดูว่าคอมผมมันโคตรไม่แรงขนาดไหนนี่เปิดไมค์ครับลองเกมดูคอมแรงใช่ไหม
สเกลหนึ่งต่อหนึ่งครับ
ภาพมีความลื่น ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วคือผมใช้ทำงานหนักมากๆเครื่องใหม่ที่ผมมาซื้อผมก็จะมาทำงานประจำแต่ว่าจะแกล้งนะครับโดยการที่จะซื้อมาปุ๊บใช่แต่ว่า
จุดนี้นะครับ ปรับเป็น สเกลหนึ่ง
จะเล่นเกมทั้งวันเลย คือไม่ทำงานตั้งกล้องแล้วก็รอดูปฏิกิริยาเกมว่าจะเป็นไงเมื่อเราบ่นว่าคอมกากเขายอมไม่ซื้อเรา
โอเคครับสองต่อสามครับสเกล
ไม่เจอ ขอขอทำงานก่อน คลิปที่ไปสอนแต่
คุณตัดไม่เสร็จ
เออตกค้าง
อะไร
โอเคครับ จากนั้นนะครับกำหนด
โอ้โห
Smart Dimension ครับ
โอ้โห เล่น เกี่ยวอะไรเนี่ยตัดง่ายเนี่ยโอ้โหค้างจริง โอ้โหมันเข้าไปสุด โอ้อย่างนี้จะตัดได้ไหมเนี่ย โอ้โหตกลูกแล้ว
ไปเพิ่งซื้อมาไม่ใช่ไง
โอ้โหสองปีแล้ว เชื่อมันดูไม่ใช่
ไปใช้ยังไง
ดูแล้ว
อะไรคอมไม่เสร็จก็ตัดคลิปไม่ได้แล้ว
ไม่มันมันเป็นแสนมันเมื่อสองปีที่แล้ว
นี่ไงเข้าไว้คะทิ้งไว้นี่ไง
ไม่
อะไรผมไปวะอู้
ฟังรู้ที่คอมที่ไหนรอนิวโฟลเดอร์ประมาณห้าวิ รู้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันยังไม่ขึ้นเลย
ไม่กดอะไรหรอก
ไม่ได้กด
เขาไม่รู้เรื่องกับไปแล้วเนี่ยหาเรื่อง หาเรื่องอยู่นะ เขาบอกว่าอย่าเล่นเกมเยอะเห็นไหมคอม เล่นเกมมันเนี่ย
โอเค บอกขนาดครับ
คอมเกมต่างๆเลย จากการขอแต่หรือคอมไม่สำเร็จอาจจะลองดูผมจะออกได้หนึ่งของเกมครับ ซื้อของที่เกียร์ ตอนนี้เราจะไปซื้อของตะกล้องครับผมเฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
เออจริงดิเพราะช่วงนี้ทำงานไม่ได้เลยคอมแหลกมากเลยเฮ้ยคือ
ซื้อทำงาน
ไม่ครับก็เล่นไม่ได้
มีงบเท่าไหร่
ขับไปเนี่ย เจ ไอ บี ก็ไปแล้วว่าซื้อที่ เจ ไอ บี นะก็คือผมว่าเรื่องซื้อที่เดิมว่าเขาดูแลบริการดีเขายังไม่เจอเจ้าของนะชื่อพี่กิฟต์นะครับพี่สมยศนะครับชาวลีว่าขอฟรีสักเครื่องได้ไหมได้ของเขาก็ไม่ตอบตอนนี้ได้ฟรี
โอเคครับพอเราเสร็จนะครับ เราไปแก้
เราอยู่
sheet
ปิดบริษัท
edit sheet format นะครับ
เจอที่เสีย
โอเค
ตอนนี้ครับผมก็มาถึง อยู่นู่นอยู่นู่น เจ ไอ บี ไทย
ตาม
ตอนนี้ผมก็มา เจ ไอ บี ไทย
ที่
ขอบอกไปว่าคอมมันโหดมากแต่เข้าไปจับสเปคคอมใหม่ไม่อยากกลับบ้านเลยถ้าบอกวันนี้ผมไม่ได้คอมใหม่ผมไม่กล้าเข้าบ้าน
มึงจะโดนเก๋ด่า
เดี๋ยวไม่กล้าเข้าเลยโอ้โหคือคือเห็นนี่ไหมครับคอมอะไรมาคอมผมแรงแบบนี้อีกครับ โอ้ตอนนี้คือผมไม่รู้จะจับสเปคไงดีเดี๋ยวต้องไปถามพี่เขาได้พี่เขาลองจับสเปคดูว่ามันจะแรงนะคือพี่ครับผมอยากจับสเปคคอมนะครับแบบบ้านๆ
บ้านบ้านเอาไปเล่นเกม
ทำงาน ผมว่าเชื่อพี่เขาไม่ได้ผมโทรถามลูกผมพี่ว่าให้เขาช่วยจัดสเปคกันอันนี้ไม่ใช่ลูกจริงๆนะเดี๋ยวเพิ่งผมจะไม่ใช่ลูกเป็นปลาร้าครับเดี๋ยวผมต้องหาปลาร้าครับเพราะว่าปลาร้าจบวิศวะคอมมาว่าให้ปลาร้าแนะนำว่าผมควรประกอบคอมยังไงเพราะว่าตอนนี้ไม่มีความรู้เลยเพราะว่า
โอเค
ตอนโทรมา ที่โทรมาขอ
ฮัลโหลร้านลูกพ่อจะซื้อคอมมาลูกแนะนำสเปคให้พ่อหน่อยคอมมันต้องมีอะไรบ้างคือพ่อไม่มีความรู้เลย
อยากได้
คอมหนึ่งเครื่องต้องมีการ์ดจอ
ลูกมัน
ซี พี ยู เมนบอร์ด เคส power supply แรมด้วย มีเยอะเลยพ่อ
อ๋อ จอ
อันนี้คือบันทึกรูปนะครับ
power supply โอ้โหเยอะจังลูกพ่อจะไม่ไหวเอาเป็นอย่างๆเลยพ่อควรเริ่มซื้อจากอะไรก่อน
อย่างแรกก็ต้อง ซี พี ยู เลยอ่ะพ่อ Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในโลกเลยนะพ่อ
ซี พี ยู อ่ะนี่ลูกเออพ่อไม่รู้ราคาถามพี่เขาดูเออพี่ครับคือ Threadripper สองเก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เนี่ยราคา
หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย
โอ้โห
คุ้มมากคุ้มมาก เล่นเกมยิ่งดี
เป็นผมผมไม่เล่นเกมอ่ะไม่ยุ่งอ่ะอะไรต่อดีร้านลูก
ต่อไปก็การ์ดจอเลยนะพ่อ
การ์ดจอจะช่วยอะไรลูก
ช่วยในการประมวลผลของภาพทำให้มาลื่นเล่นเกมก็ลื่นนะพ่อ
ก็
ทำงานลื่นเล่นเกมก็ลื่นแล้วพ่อสนใจแต่ทำงานเอาตัวไหนดี
เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับ การนำเสนอในส่วนของทรี
เอารุ่นนี้เลยพ่ออาร์
ดี Feature นะครับอีพีที่สิบห้าครับ
ที เอ็กซ์สองศูนย์แปดศูนย์ Ti
จีที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti
โอเคครับแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พีหน้าครับสำหรับ
ราคา
อีพีนี้
สองศูนย์แปดศูนย์ Ti
ขอ
ตัว
ลาไปก่อนนะครับ
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย
พบกันใหม่ครับขอบคุณครับ